โรงเรียนปะทิววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ เจ็ด ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ประกาศจัดตั้งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม วิสัยทัศน์โรงเรียนปะทิววิทยา โรงเรียนปะทิววิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ ประจำอำเภอ จัดการเรียนเคียงคู่ชุมชน พัฒนาเยาวชน ให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนดี คนเก่ง ดำรงชีวิตวิถีใหม่ อย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยมของโรงเรียนปะทิววิทยา รู้รัก สามัคคี มารยาทดี มีน้ำใจ คำขวัญประจำโรงเรียน รู้คิด รู้ทำ น้ำใจ อัตลักษณ์โรงเรียน นักคิด ประดิษฐ์นวัตกรรม เท่าทันเทคโนโลยี มีจิตอาสา เอกลักษณ์โรงเรียน องค์กรเข้มแข็ง ชุมชนร่วมใจ พัฒนาก้าวไกล ใส่ใจคุณธรรม โรงเรียนปะทิววิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สภาพบรรยากาศในโรงเรียนโดยทั่วไป มีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีอาคารเรียนที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่สะอาดและปลอดภัย ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สี่สิบสี่ คน ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบสาม คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว หก คน
ทำเนียบผู้บริหาร โรงเรียนปะทิววิทยา เปิดการเรียนการสอนภายใต้การดูแลควบคุมของท่านผู้อำนวยการ กัสมาภรณ์ ชวาลิต ดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติงานร่วมกับหัวหน้ากลุ่มบริหารทั้งสี่ฝ่าย ดังนี้ นางอรุณเที่ยงทัศน์ หัวหน้ากลุ่มอำนวยการ นางทัศนีกลิ่นละออ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นายจุลพงษ์มณีศรี หัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นางวรรณพลอยแจ้งเพชร หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ ด้านการจัดการเรียนการสอน เน้นให้ความสำคัญกับผู้เรียน เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ทั้งนี้ยังตระหนักถึงความมีระเบียบวินัยในโรงเรียน โรงเรียนปะทิววิทยาได้รับการคัดเลือกให้เป็นต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง และต้นแบบโรงเรียนสุจริต และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนปะทิววิทยาได้เปิดหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย อาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ทวิศึกษาพัฒน์ เป็นการจัดการศึกษาแบบใหม่ ที่ผสมผสานการเรียนในโรงเรียน ที่เปิดสอนหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย กับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ เน้นทั้งวิชาการและทักษะปฏิบัติ ซึ่งมีหน่วยงานเข้าร่วมพัฒนาดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนปะทิววิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย สอง วิทยาลัยสารพัดช่างชุมพร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร สาขาที่เปิดการเรียนการสอน สาขาไฟฟ้ากำลัง และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนปะทิววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบห้า คน
ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง คุณครูลานนา ศรีรักษา และคุณครูศิวพร คงแก้ว มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง คุณครูกรองทิพย์ สายยัน และคุณครูวิมลรัตน์ รอดพุทธ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม คุณครูอรนาถ เสียงล้ำ และคุณครูธนงศักดิ์ ใหม่คงแก้ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง คุณครูนงคราน โฉมทนง และคุณครูวีรวรรณ ตะลึงจิต มัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง คุณครูวิรนันท์ จันดี และคุณครูประภาพร องอาจ มัธยมศึกษาปีที่สองทับสาม คุณครูพรรณศรี ยังปักศรี และคุณครูพันธิพา ไพบูลย์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง คุณครูระไม้ จันสุริ และคุณครูกิติพงศ์ บู้หลง มัธยมศึกษาปีที่สามทับสอง คุณครูรณชัย ศักดิ์แสง และคุณครูจารุวรรณ กุมารศิลป์ มัธยมศึกษาปีที่สามทับสาม คุณครูสุพล ทองมา และคุณครูเครือวรรณ มณีศรี
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง คุณครูจิตราภรณ์ บุญมา และคุณครูพรทิพย์ พึ่งสัมพันธ์ มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง คุณครูวรรณพลอย แจ้งเพชร และคุณครูจิรวรรณ เอกวรรณัง มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม คุณครูพิพัฒน์พงษ์ ฉิมพลี และคุณครูณัฐนนท์ พัฒนวงศา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า มัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง คุณครูณัชยา พยุหกฤษ และคุณครูชาคริต สุวรรณรัศมี มัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง คุณครูกุศล อาวาส และคุณครูบำเพ็ญ นินศรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง คุณครูเสาวณี หีดลำพูน และคุณครูสุจาวรรณ เทิดตระกูล มัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง คุณครูธัญพร วรรณเผือก และคุณครูปรารถนา ศิลปเสวต
โรงเรียนปะทิววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด หลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา หลักสูตรการเรียนร่วมอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเรียกว่าทวิศึกษา
เพราะว่าจะได้เรียนได้เกรดดีๆค่ะ แล้วก็ไปสอบที่อื่นก็จะได้ติดง่าย
อยากได้ประสบการณ์ใหม่ใหม่ในการทำงานครับ
ได้ศึกษาต่อนอกสถานที่แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมครับ
ได้ความรู้ค่ะ ได้ความรู้หลากหลายอย่างค่ะ ผ่อนคลายมีความสะดวกสบาย แล้วก็ครูสอนเข้าใจง่ายค่ะ
พอจบไปจะได้เลือกด้านที่เราถนัด
จุดมุ่งหมายของหลักสูตร แสดงภาพอนาคตของผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทสภาพปัญหาความต้องการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และยุทธศาสตร์ชาติ หลักสูตรมีการส่งเสริมทักษะอาชีพ การเรียนต่อ และการมีงานทำของนักเรียน นักเรียนร้อยละร้อยที่เรียนหลักสูตร มีทักษะในการประกอบอาชีพ ในแผนกวิชาที่ตนเรียน คือ วิชาไฟฟ้า และวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีความรู้พื้นฐานในการศึกษาต่อ ทั้งในวิชาชีพชั้นสูง และระดับอุดมศึกษา จุดเน้นของหลักสูตร ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง เน้นการเตรียมประชากรสู่งานอาชีพ สอง เชื่อมโยงความรู้พื้นฐานด้านอาชีพไปสู่ความรู้ขั้นสูง สาม เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สี่ เน้นภาคทฤษฎีควบคู่การปฏิบัติ ห้า มีความยืดหยุ่นและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ผู้เรียนสามารถเลือกแผนกวิชาได้ตามความถนัดของตนเอง ผลสัมฤทธิ์การจัดการเรียนรู้ มุ่งปลูกฝังและสร้างเจตคติที่ดีของงานอาชีพ ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการศึกษาในสายอาชีวศึกษา เกิดความภาคภูมิใจในสายงานที่ตนเลือกเรียน ตอบสนองความต้องการ ความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนตามความตั้งใจของผู้เรียน เอื้อต่อการเรียนต่อสายอาชีพ สายสามัญ ผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับสองวุฒิการศึกษา ซึ่งผู้เรียนสามารถไปเรียนต่อหรือประกอบอาชีพต่อไป ผลจากการใช้หลักสูตรที่โดดเด่น กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ มีจำนวน ยี่สิบห้า คน
เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เข้าใจอะไรง่าย ๆขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ไปเปิดประสบการณ์ที่อื่นด้วยค่ะ
ครูสอนเข้าใจค่ะ แล้วก็เหมือนเราได้พื้นฐานใหม่ ๆ ความรู้ใหม่ ๆ เข้ามาที่นอกเหนือชั้นเรียนที่เราเรียนปกติ
แล้วได้ประสบการณ์จริง ได้ออกนอกสถานที่ ได้มีรายได้หรือว่ามีการงานที่ดีค่ะ
จบแล้วไปเรียนที่ไหนต่อครับ
เทคโนค่ะ
ที่เขาสอนเรื่องการไฟฟ้าว่าอาชีพไฟฟ้าสามารถทำรายได้ได้
ที่มหาวิทยาลัยหรือว่าโรงงานอะไรพวกนี้ครับ
เทคโนค่ะ วิไลพัฒน์
อยากบอกอะไรกับน้องๆที่จะเข้าเรียนบ้างครับ
เดี๋ยวฝากบอกน้องๆว่าการที่เรามาเรียนไฟฟ้ามาเรียนข้างนอกต้องทำตามกฎด้วยเพราะว่าจะได้ไม่เสียต่อในการเรียน แล้วก็ได้ความรู้ในการใช้เครื่องยนต์ ใช้เครื่องมือในการต่างๆไปทำงาน
น้องๆที่อยากจะเรียนห้องนี้ ห้องนี้พี่อยู่กับครูอั๋นกับครูอาร์มซึ่งทั้งสองใจดีมากครับ แล้วก็มีความรู้มีความคิดสร้างสรรค์ทั้งสองคนนะครับ น้องๆที่อยากเข้ามาผมแนะนำเลยครับ ต้อง manage เวลาให้เป็นครับ ไม่งั้นมันจะวุ่นยุ่งวุ่นวายงานทำไม่ทันครับ แล้วก็อาจจะต้องตั้งใจเรียนหน่อยนึง เพราะว่าเราต้องมีเกรด สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้น ถึงจะผ่าน เดี๋ยวผมจะพยายามรักษารุ่นน้องๆที่อยากเรียนได้เรียนแน่นอนครับ